สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับโบอีกแล้วนะคะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะ โบจะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปเจอกับ Top สิบ Car Seat จาก สี่ แบรนด์ดังกันค่ะ และอันดับหนึ่งนะคะก็คือรุ่นนี้ค่ะ My Fit Zip นะคะ รุ่นนี้เหมาะกับน้องๆ อายุ หนึ่งถึงสิบ ปีค่ะ มีน้ำหนักประมาณ สิบเอ็ดถึงห้าสิบ กิโลนะคะ แล้วก็ผ่านมาตรฐาน เอฟ เอ็ม วี เอส เอส จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ รุ่นนี้สามารถติดตั้งได้ถึง สอง ระบบนะคะ ทั้งระบบ ISOFIX แล้วก็สาย belt ค่ะ มาดูระบบ ISOFIX ของรุ่นนี้นะคะว่าพิเศษยังไงนะคะ ก็คือปกติแล้วค่ะ ISOFIX ทั่วไปอาจจะเป็นแบบก้านนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ จะมีสาย latch ออกมาแบบนี้นะคะ ไว้ให้ติดตั้งได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวโบจะติดตั้งให้ดูค่ะ บางรุ่นนะคะ รถยนต์เบาะอาจจะอยู่ลึกค่ะ ติดตั้งยากนะคะ ตัวนี้สามารถติดตั้งแล้วก็ปรับกระชับโดยการดึงสายตัวนี้ได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ก็จะทำให้คาร์ซีทเนี่ยมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตรงอื่นบ้างนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ค่ะ ก็จะมีซิปนะคะทางด้านล่าง แล้วก็ด้านบนค่ะ เอาไว้เวลาถอดซักทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็เบาะนุ่มแข็งแรงค่ะ มีที่วางแขนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยถึง ห้า จุดค่ะ ตรงนี้ใช้สำหรับเด็กเล็กนะคะ แล้วก็เวลาที่น้องๆโตขึ้นก็สามารถถอดตัวนี้ออกนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าเราสามารถใช้สาย belt จากรถยนต์นะคะ มาใช้แทนได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวบาดคอน้องค่ะ เพราะว่าเราจะมีจุดตรงนี้ค่ะ เอาไว้ให้คล้องสาย belt จากรถยนต์ด้วยนะคะ ตัวนี้ปรับเอนได้ เก้า ระดับค่ะ ปรับเอนนอนได้ถึง สี่ ระดับนะคะ แล้วก็ยังมีกันกระแทกด้านข้างทั้งช่วงลำตัว แล้วก็ศีรษะนะคะ แบบนี้เลย ปลอดภัยแน่นอนค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ และต่อกันที่อันดับสองนะคะ จะเป็นรุ่นนี้ค่ะ Chicco Neck Fit Zip นะคะ รุ่นนี้เหมาะกับน้องๆค่ะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณ เจ็ด ปีนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักประมาณ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโลค่ะ ตัวนี้ผ่านมาตรฐานนะคะ เอฟ เอ็ม วี เอส เอส จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็ติดตั้งได้ สอง ระบบนะคะ กับระบบ ISOFIX แล้วก็สาย belt ค่ะสำหรับการใช้คาร์ซีทสำหรับเด็กเล็กนะคะ เวลาที่เราติดตั้งค่ะ เราก็ต้องติดตั้งโดยการหันหน้าเข้าเบาะแบบนี้นะคะ ดังนั้นค่ะ สาย ISOFIX นะคะ หรือว่าสาย latch ของเราเนี่ยก็สามารถปรับระดับแล้วก็ติดเข้าไปนะคะ ด้านข้างแบบนี้ค่ะ อ่าอันนี้โบปรับระดับมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะสำหรับตัวสาย latch ค่ะ แล้วเราก็ติดเข้าไปนะคะ แบบนี้เลยปึ๊กแล้วก็ปรับความกระชับได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูการใช้งานอื่นๆบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะจะมีซิปนะคะ แบบนี้เอาไว้ถอดซักทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ แล้วก็เบาะนุ่มนะคะ แข็งแรง ปรับเอนนอนได้ เก้า ระดับค่ะ แล้วก็ยังสามารถปรับความสูงนะคะของพนักเนี่ยได้อีก เก้า ระดับเลยค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะเป็นเทคโนโลยีค่ะ ดูโอกาสกันกระแทกนะคะ ด้านข้างศีรษะแล้วก็ด้านข้างลำตัวค่ะ มั่นใจนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยได้เลย สายนิรภัยค่ะ ห้า จุดนะคะ แล้วก็ ตรงสายเนี่ยจะมีนุ่มๆนะคะ ให้น้องใส่แล้วก็คือไม่บาดผิวแล้วก็สบายตัวอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่อันดับ สาม นะคะ กับ Gecko Forever Deluxe Extend to Fit โฟร์ in วัน ค่ะ รุ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับน้องๆแรกเกิดจนถึงอายุประมาณ สิบ ปีค่ะ มีน้ำหนักประมาณ สิบเอ็ด จนถึง ห้าสิบสี่จุดห้า กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ผ่านมาตรฐาน เอฟ เอ็ม วี เอส เอส จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ติดตั้งได้ สอง ระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ISOFIX หรือว่าจะเป็น Belt ค่ะ และแน่นอนนะคะสาย ISOFIX หรือว่าสาย Latch ของเราค่ะ ก็สามารถที่จะติดตั้งได้ง่ายนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นได้อีกด้วยค่ะ เรามาดูจุดเด่นอื่นๆกันบ้างนะคะ รุ่นนี้ค่ะจะเป็นผ้าแบบควินนะคะ ถักทอถึง สาม ชั้นค่ะ แล้วก็เพิ่มความนุ่มสบายนะคะ แล้วก็สวยงามหรูหรามากกว่ารุ่นอื่นๆค่ะ มีสายนิรภัย ห้า จุดนะคะ แล้วก็สายล็อก belt ปรับได้ สอง ระดับค่ะ ทำให้ไม่บาดคอน้องๆด้วยนะคะ และเวลาที่เราติดตั้งนะคะ หันหน้าเข้าหาเบาะค่ะ ก็เพิ่มความปลอดภัยด้วย anti rebound bar นะคะ และยังสามารถปรับพนักพิงได้ สิบ ระดับนะคะ ปรับเอนนอนได้ถึง หก ระดับเลยค่ะ มาถึงอันดับ สี่ แล้วนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ Chicco Kid Fit Car Seat ทู in วัน ค่ะ รุ่นนี้นะคะใช้งานได้ถึง สอง แบบด้วยกันค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เหมาะสำหรับน้องๆนะคะ อายุ สามถึงสิบ ปีค่ะ มีน้ำหนักประมาณ สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลนะคะ ตัวนี้นะคะผ่านมาตรฐาน เอฟ เอ็ม วี เอส เอส จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็ตัวนี้ใช้งานได้ถึง สอง แบบนะคะ แบบแรกค่ะก็คือใช้สำหรับเด็กเล็กนะคะ ที่บอกว่า สาม ปีขึ้นไปนะคะ ก็ติดตั้งโดยใช้ระบบ ISOFIX ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ติดตั้งเข้าไปมีสาย latch เช่นกันค่ะ แล้วก็นะคะเวลาที่เราใช้งานนะคะ เราก็สามารถดึง belt ค่ะ จากรถยนต์นะคะ แล้วก็พาดมาแบบนี้ค่ะ พาดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อกลงไปแบบนี้ค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ เราก็สามารถใส่เข้าไปในนะคะ ช่องสีส้มๆแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้สายนะคะ ไม่บาดน้องด้วยค่ะ แบบนี้เลย แต่ถ้าสมมติว่าน้องโตขึ้นมานะคะ มีน้ำหนักเกิน สิบแปด กิโลกรัมค่ะ เราก็สามารถถอดนะคะ ตัวนี้ออกแบบนี้ค่ะ ถอดออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ถอดพนักพิงออกค่ะ ให้มีแต่เจ้าตัว booster นะคะ ใช้งานได้เลย แล้วก็เวลาที่เราใช้เราก็จะติดตั้ง ISOFIX ก็ได้ หรือว่าไม่ติดตั้ง ISOFIX ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้สาย belt ของรถยนต์ค่ะ พาดไปได้เลยนะคะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะคะ ก็คือพนักด้านหลังค่ะ สามารถปรับความสูงได้ถึง สิบ ระดับนะคะ แล้วก็สังเกตได้เลยว่าเวลาที่ปรับความสูงค่ะ ไม่ได้ปรับแค่ช่วงศีรษะเท่านั้นนะคะ ปรับความสูงขึ้นมาตั้งแต่ช่วงลำตัวเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็จะช่วยให้ความปลอดภัยนะคะ ยังคงมีมากเหมือนเดิมค่ะ ป้องกันทั้งด้านข้างแล้วก็ศีรษะนะคะ ส่วนเบาะค่ะ ก็สามารถถอดออกไปซักได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็จะมีวิธีการถอดอยู่ง่ายมากๆค่ะค่ะ และยังมี Ergo Boost Comfort นะคะ เบาะโฟม สอง ชั้นทรงโค้งค่ะ ผ้านุ่มพิเศษนะคะ ช่วยให้นั่งสบายมากขึ้นค่ะ Super Cinch ค่ะ อุปกรณ์ยึดคาร์ซีทนะคะ เข้ากับเบาะรถยนต์ค่ะ สามารถปรับให้แน่นง่าย แล้วก็ใช้แรงน้อยด้วยนะคะ และอันดับ ห้า นะคะก็คือ Chicco Kid Fit Zip Air Plus Car Seat ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับน้องๆเด็กโตค่ะ ตั้งแต่ สามถึงสิบ ปีนะคะ มีน้ำหนัก สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลค่ะ รุ่นนี้นะคะได้รับมาตรฐาน เอฟ เอ็ม วี เอส เอส จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ติดตั้งได้ สอง ระบบนะคะ กับระบบ ISOFIX แล้วก็ Belt ค่ะ มาดูนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะคะ สวยงามแล้วก็ผ้าตรงนี้ค่ะ จะสวยแล้วก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่นด้วยนะคะ ผ้าตรงนี้นะคะจะเป็น ทรี ดี Air Mesh ค่ะ พนักพิงตะข่ายที่ช่วยระบายอากาศได้ดีนะคะ ErgoBoost Comfort เบาะโฟม สอง ชั้นทรงโค้งค่ะ ผ้านุ่มพิเศษนะคะ ช่วยให้น้องๆนั่งสบายมากขึ้นค่ะ Easy to use Belt and Guide System นะคะ ปรับสาย belt แบบนิรภัยได้ง่าย และก็ปลอดภัยค่ะ Side Impact Protection System นะคะ ตรงนี้ช่วยป้องกันการกระแทกในส่วนของศีรษะแล้วก็หลังค่ะ แล้วก็ยังมี Super Cinch นะคะ อุปกรณ์ยึดคาร์ซีทเข้ากับเบาะรถยนต์ค่ะ สามารถปรับให้แน่นง่ายขึ้น แล้วก็ใช้แรงน้อยด้วยนะคะ แล้วก็มาดูค่ะที่วางเท้านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถถอดออกได้ค่ะ เวลาที่น้องวางเท้าก็จะสบายยืดขาได้ยาวขึ้นนะคะ หรือถ้าเผื่อว่าเราไม่ใช้ค่ะ เราก็เปิดตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราก็ถอดเบาะออกมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็วางลงไปค่ะ ก็จะแนบกับเบาะรถยนต์นะคะ น้องๆก็จะได้นั่งงอขาได้แบบสบายๆค่ะ เรามาต่อกันที่อันดับ หก นะคะ กับ Graco Affix Young Booster Car Seat ค่ะ รุ่นนี้เหมาะสำหรับน้องๆเด็กโตนะคะ สามถึงสิบ ปีค่ะ น้ำหนักประมาณ สิบสาม จนถึง สี่สิบห้า กิโลนะคะ ตัวนี้ได้รับมาตรฐาน เอฟ เอ็ม วี เอส เอส จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ สามารถติดตั้งได้ สอง ระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ISOFIX แล้วก็สาย belt ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นอื่นๆนะคะ ของรุ่นนี้กันค่ะ Graco Affix Young Booster Car Seat ค่ะ จะเรียกระบบ ISOFIX ว่าเป็นแบบ ISOCAT นะคะ ซึ่งจะมีสายออกมาค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ต่อการติดตั้ง แล้วก็ Graco นะคะ Protect Plus Engineer ผ่านมาตรฐานความปลอดภัย การป้องกันแรงกระแทกรอบด้านค่ะ การผสมผสานระหว่างการทดสอบ การชนที่เข้มงวดที่สุดนะคะ จึงช่วยปกป้องลูกน้อยของคุณค่ะ จากการชนทั้งทางด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ หรือว่าการพลิกคว่ำค่ะ European Rear Impact Crash Proof นะคะ ผ่านการทดสอบแรงกระแทกด้านหลังค่ะ Low Safe นะคะของ Graco ก็ผ่านมาตรฐานการทดสอบตามขั้นตอนแบบ Rollover ของยุโรปอีกด้วยค่ะ Extreme Car Interior Temperature นะคะ ผ่านการทดสอบอุณหภูมิ ทนต่อสภาพอากาศร้อนจัดหรือว่าเย็นจัดค่ะ การใช้งานนะคะแบบเบาะเสริมมีพนักพิงค่ะสำหรับน้องๆน้ำหนักประมาณ สิบแปด จนถึง สี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะ การใช้งานแบบเบาะเสริมหรือว่า booster ค่ะสำหรับน้องๆที่มีน้ำหนักประมาณ สิบแปด จนถึง ห้าสิบสี่ กิโลกรัมนะคะ มาถึงอันดับที่ เจ็ด กันแล้วนะคะกับ Gecko Afric Booster Seat with Safety Surround ค่ะ รุ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับเด็กโต มีอายุตั้งแต่ สามถึงสิบ ปีค่ะ น้ำหนักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบหก กิโลกรัมนะคะ ผ่านมาตรฐาน อี ซี อี อาร์ สี่สิบสี่ ค่ะ มาตรฐานยุโรปนะคะ แล้วก็สามารถติดตั้งได้ถึง สอง ระบบค่ะ กับระบบ ISOFIX แล้วก็สาย belt นะคะ และรุ่นนี้นะคะสามารถปรับรูปแบบการนั่งได้ สอง แบบค่ะ คือแบบมีพนักพิงนะคะ แล้วก็ถอดออกเป็น booster seat ค่ะ ปรับพนักพิงได้ สอง ระดับนะคะ และการใช้งานแบบเบาะเสริมมีพนักพิงค่ะสำหรับน้องๆนะคะ น้ำหนักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบหก กิโลกรัมค่ะ และการใช้งานแบบเบาะเสริมหรือว่า booster นะคะ เหมาะสำหรับน้องๆน้ำหนักประมาณ สิบห้า จนถึง สามสิบหก กิโลกรัมค่ะ Gecko Protect Plus Engineered นะคะ ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยการป้องกันแรงกระแทกรอบด้านด้วยค่ะ แล้วก็ผสมผสานนะคะ ระหว่างการทดสอบการชนที่เข้มงวดที่สุด ซึ่งช่วยปกป้องลูกน้อยของคุณค่ะ จากการชนได้ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง และก็การพลิกคว่ำอีกด้วยนะคะ มาต่อกันที่อันดับ แปด นะคะ กับ Recaro Salia E-Lite Prime ทู in วัน ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นคาร์ซีทที่เหมาะสำหรับน้องๆ แรกเกิดจนถึงไม่เกิน สี่ ปีค่ะ มีน้ำหนักไม่เกิน สิบแปด กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตรค่ะ และรุ่นนี้นะคะพิเศษกว่ารุ่นอื่นค่ะ เพราะว่าได้รับมาตรฐานความปลอดภัยใหม่ล่าสุดจากยุโรปนะคะ ก็คือ อี ซี อี อาร์ หนึ่งสองเก้า ค่ะ ซึ่งเพิ่งจะเริ่มใช้นะคะในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งความปลอดภัยนี้นะคะ ได้รับการทดสอบอย่างเข้มงวดมากขึ้นค่ะ จึงได้รับเรื่องของความปลอดภัยแบบมั่นใจเต็มร้อยเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถปรับนอนเบาะได้ สี่ ระดับค่ะ ทั้งหันหน้าเข้าแล้วก็ออกจากเบาะรถยนต์นะคะ ปรับพนักพิงได้ถึง หก ระดับค่ะ และรุ่นนี้นะคะยังเป็นตะกร้าหิ้วคาร์ซีทเด็กอ่อนค่ะ ที่สามารถใช้ร่วมกับรถเข็น Recaro Easy Ride E-Lite ทู นะคะ เพื่อให้ลูกน้อยเนี่ยยังได้หลับสบายอย่างต่อเนื่องค่ะ ถึงแม้ว่าจะต้องลงจากรถแล้วก็ตามนะคะ มีสายนิรภัย ห้า จุดค่ะสำหรับในที่นั่งแบบเด็กโตนะคะ แล้วก็ยังมี adjustable support leg ค่ะ ขายังรับน้ำหนักปรับได้นะคะ เพื่อลดแรงเหวี่ยงในรถอีกด้วยค่ะ มาถึงอันดับที่ เก้า กันแล้วนะคะ กับ Cozy and Safe Orgata Easy Fix ค่ะ รุ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับน้องๆเด็กโตอายุ สี่ถึงสิบสอง ปีค่ะ น้ำหนักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบหก กิโลนะคะ และก็รุ่นนี้ค่ะผ่านมาตรฐานนะคะ อี ซี อี อาร์ สี่สิบสี่ ค่ะ มาตรฐานยุโรปนะคะ รุ่นนี้ค่ะติดตั้งได้ สอง ระบบด้วยกันนะคะ กับระบบ ISOFIX หรือว่าในแบรนด์ของ Cozy and Safe ค่ะ จะเรียกว่า Easy Fix นะคะ แล้วก็เป็นระบบสาย belt ค่ะ มาดูการทำงานอื่นๆกันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถปรับพนักพิงรองศีรษะปรับสูงต่ำได้ถึง สี่ ระดับค่ะ แล้วก็ยังสามารถปรับพนักพิง ปรับเอนได้ตามเบาะรถยนต์นะคะ แล้วก็ยังมี ISOFIX Connector ค่ะ ข้อต่อแบบยืดหดได้นะคะ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานค่ะ สายคาดนิรภัยแบบ ห้า จุดนะคะ ตามมาตรฐานสากลสามารถปรับระดับได้ค่ะ Fitting is as easy as one two three นะคะ สามารถติดตั้งโดยใช้ข้อต่อ ISOFIX ค่ะ หรือเข็มขัดนิรภัยในรถยนต์นะคะ ซึ่งติดตั้งได้อย่างง่ายมาก ๆ เลยค่ะ Lightweight Design นะคะ ได้รับการออกแบบให้เหมาะกับการเดินทาง เนื่องจากว่าน้ำหนักเบานะคะทำให้การขนย้ายทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงอันดับสุดท้ายนะคะ อันดับที่ สิบ กันแล้วค่ะ กับ Cozy and Safe นะคะ Logan Car Seat ค่ะ รุ่นนี้นะคะเหมาะกับน้องๆ อายุ เก้า เดือนจนถึง สิบสอง ปีค่ะ น้ำหนักนะคะ เก้าถึงสามสิบหก กิโลกรัมค่ะ และก็ได้รับมาตรฐานนะคะ อี ซี อี อาร์ สี่สิบสี่ ค่ะ มาตรฐานยุโรปค่ะ ติดตั้งได้ สอง ระบบนะคะ ทั้งระบบ ISOFIX หรือว่าในแบรนด์ของ Cozy and Safe ค่ะ ก็จะเรียกว่า Easy Fix นะคะ แล้วก็สาย belt ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นอื่นๆกันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถปรับพนักพิงรองศีรษะปรับสูงต่ำได้ถึง สี่ ระดับค่ะ แล้วก็ยังปรับพนักพิง ปรับเอนได้ตามเบาะรถยนต์นะคะ สายคาดนิรภัยแบบ ห้า จุดค่ะ ตามมาตรฐานสากลนะคะ สามารถปรับระดับได้ค่ะ แล้วก็ยังผ่านการทดสอบนะคะ มาตรฐาน เอส ไอ พี หรือว่าการปกป้องแรงกระแทกจากด้านข้างค่ะ